มีอะไรจะสารภาพ
เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าที่เราทับไปอ่ะเป็นลูกหมาทั้งหมด4ตัว
ขับรถทับลูกหมาตายไป4ตัว
รู้สึกผิดมาก ถ้าเกิดว่าตอนนั้นลงไปช่วยเนี่ยเขาอาจจะมีชีวิตรอด
แม่ผมเนี่ยเป็นคนชอบทำกับข้าวมากครับแต่ม้าเนี่ยไม่ค่อยจะกลับไปกินบ้านหรอก
แม่ทำกับข้าวรอไม่เคยกลับไปกิน
ผมก็ปรับปรุงตัวเลยพยายามหาเวลากลับไปกินข้าวกับแม่
สมัยเด็กๆเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเลยนะครับเกรดไม่ถึง1ก็เคยมีมาแล้ว
เกรดเฉลี่ยไม่ถึง1
ผมก็ได้ปรับปรุงตัวแล้วก็พยายามกลับมาตั้งใจเรียนอีกครั้งหนึ่งทำให้ได้ 3.7 ขึ้นมาได้นะครับ
โครงการ Countdown นับถอยหลังตั้งต้นใหม่ขอชวนคุณมาแชร์เรื่องราวการกลับตัวจากความผิดพลาดมาที่ www.facebook.com/countdowntalk เพื่อร่วมเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้คนที่เคยทำผิดกลับมาเริ่มต้นใหม่เรื่องของใครโดนใจมากที่สุดจะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์สั้นโดย GTH ส่งได้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยสสส Play Channel และภาพยนตร์เรื่อง Countdown